ยังสาว
ครับ พี่แมนครับ
พี่แวนพี่แวน
พี่แวนพี่แวนพี่แวน
อ้าวไม่ใช่พ่อแม่
คุณแม่น้องโซ่คุณพ่อน้องโซ่ค่ะ วีหนึ่งครึ่ง
นะครับ
แต่คุณแม่กับพี่คนเนี้ยพี่น้องกันใช่ไหมหนูว่าทำไมหน้าเหมือนกันจังเลย
พูดพูดอะไรมากก็ได้นะครับ
พี่เอหัทยา
มีอะไรพูดบ้างครับ
สนุกมากค่ะ
สนุก
โก็น่ารัก
รู้ตัวครับ
จ้า
พี่ตาค่ะ
ตาครับเอาแล้วพี่ตามาถ่ายผมทำไมครับ
พี่ก็อยากถ่ายไง
อ๋อ ไงครับ
พี่แอนค่ะ
ครับทำไมครับ
ทำลูกค่ะ
ครับ
สวัสดีจ้าพี่เอจ้า พ่อมีอะไรของบ้าง
พี่เอครับนี่ลาเป็นหมอครับหมอ
ไม่ต้องเป็นโฆษณา
ว่าครับ
ครับ
แม่รู้
ไม่ต้องพูดอะไร รักโซ่ที่สุด รักปอที่สุด
อ่ะแล้วพี่
น่ารัก
แล้วพี่ตีอะครับ
พี่ตีดีอยู่ที่สุด
เออ
ฮัลโหล น้องโซ่เขาอัดวิดีโอไลน์คนเลยนะคะ ใครมีความในใจอะไรก็บอกไปเลย
พี่ออนค่ะ
อ่ะครับ
ค่ะ ดีค่ะ ดีค่ะ
ดีดี ดีก็ดีครับ
ดูต่อหน้าต่อตาโซ่ไง
โซ่ครับ
นี่ครับคนนี้ครับ
ครับ ไงครับ
ทิ้งลูกไว้บ้านครับนี่
ใครไม่รู้คะฉันโสดค่ะ
ผมโสดครับโอ้โหนี่ครับมาไกลครับ มาจากไหนครับ เวียงจันทร์เลยนะครับผม
ทักทายแบบภาษาเวียงจันทน์
อ่าทักทายภาษาเวียงจันทร์นะครับ สวัสดีแนะนำตัวก็
บอกรักโซ่
อ่าบอกว่าคลิปนี้เป็นยังไงอะไรอย่างนี้ครับ ขอเป็นภาษาภาษา
ภาษาภาษา
ไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่งนะ
เก่งเพราะเรานั่นแหละ
สาม อ่า นะครับ
รักโซ่รักโซ่
ชื่ออะไรครับ นะครับ ครับผม ครับตัวครับ
รู้ตัวก่อน
หมั่นไส้
ชื่ออะไรครับแนะนำตัวนะครับแนะนำ แม่บางออนครับ พี่น้องครับ ครับ ขอบคุณครับแล้วเป็นไงครับทริปนี้สนุกไหมครับ สนุกยังไงครับ
นั่นมันจะได้เป็นแคปๆของมือถืออะพี่ออนแต่มันจะมีแอปพลิเคชันของอันนี้ นะ
นะครับ แต้วครับ ครับเป็นไง แค่นี้นะครับ ได้ครับนะครับเบอร์หน้านะครับ ครับคนหน้านะครับชื่ออะไรครับแนะนำตัวนะครับ มองไม่เห็นหน้าครับจาก หมอครับ มาเที่ยวครับ คนไข้
ชอบ
บาดเจ็บ
นี่หมอหนีมาเที่ยว
ครับ พี่อะไรครับ นี่ก็เป็นหมอผมหมอหน้าใจหมอ ชื่ออะไรครับ
ต้องแบบนี้ถ่ายคลิป
ค่ะ
ต้องแบบนี้ถ่ายคลิปง่าย
เนี่ยถ่ายคลิปค่ะ
ก็ถือโชว์แล้วก็จับเป็นรอบ
ใช่
ครับ
ๆเครื่องเท่าไหร่อยากซื้อ
เนี่ยต้องล่ำแขนดีมากอ่ะถือตลอดเวลา แต่ก็ต้องโชว์ตลอด
ของอะไร
โซนี่ค่ะ
ชื่ออะไรครับ แนะนำตัวนะครับ ชื่อยายอะไรครับเดี๋ยวเด็ก โอเคครับเป็นไงครับพี่ พี่อะไรครับ ปาตูครับ อ่า เป็นไรครับเป็นไงครับ แล้วเป็นไงครับทริปนี้สนุกไหมครับ สนุกยังไงครับ อ๋อครับผม เหนื่อยไหมครับ มีทริปหน้าไปอีกไหมครับ ไปก็พอก็โตเลยครับไปได้ครับ
นาง ถ่ายซูมหน้าด้วย
มากี่รอบแล้วครับพี่ มาทริปนี้กี่รอบแล้วครับ
กี่รอบมากี่รอบ
หลบทำไม
พี่แหม่มขา แฟนคลับ แฟนคลับด้านบนบอกว่าคิดถึงน้องโซ่เอ้ยน้องปอกับน้องคชาค่ะทำไมปล่อยน้องโซ่ทำงานคนเดียววันนี้
โซ่กินแรงไปเยอะแล้ว
กินแรงไปเยอะแล้ว
กินแรงไปเยอะ
มาแล้วเสียใจไหมครับที่จะต้องกลับบ้าน
มาแล้วเสียใจไหมที่ต้องกลับบ้าน มาแล้วเสียใจไหมที่ต้องกลับบ้าน ใช่ค่ะ คชาใช่ไหมนั่น แฟนคลับ
น้องปอกับน้องคชากำลังคิดมุกกันอยู่
ครับ ครับ แล้วพี่ตาครับ พี่ปอแล้วครับ เป็นไงครับทริปนี้สนุกไหมครับ
น่าดูเนาะ สุภาพ
พี่ไม่สนุก ล้อเล่นครับล้อเล่น ครับ สุดท้ายแล้ว เป็นไงพี่ เป็นไงครับแนะนำตัวครับ
ลองพารัดบอกเส้นทางพัทยากลาง
พี่ตาลนะครับตอนแรกนี่มาหุ่นเชียวมาก ตอนนี้ เขาเลี้ยงอาหารดีครับก็เลย มีน้ำมีนวลขึ้น
ฮัลโหลอ๋ออ๋ออยากให้รถติดนานๆเพราะว่าน้องๆ เอ เอฟ อยู่บนรถ ไม่คืนไปเลย
วันนี้วันเกิดพี่ตาลนะครับ ร้องเพลง Happy Birthday กันหน่อย
Day to you อุ้ยเกิดเหรอ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ไม่มีขนมเค้กอะเดี๋ยวไปดูที่มิโมซ่าแล้วกัน
อวยพรด้วยอวยพร
มันเกิดพี่อะไรคะ
เกิดพี่ตา
มันเกิดพี่ด้านหลังนะเดี๋ยวน้องๆสามคนต้องอวยพรให้ครบทุกคน
แม่กู
อยากให้ผมเลยครับ อ๋อปกติก็ไปเรียนครับ ไม่มีเวลา
แต่ตอนนี้ไม่ปกติอ่ะตอนนี้ไม่ปกติ
เป็นคนขยันอยู่แล้วครับไม่ต้อง จักรยานมีนะครับ ให้มอเตอร์ไซค์มากกว่าครับ
จักรยานมีแล้วอยากได้มอเตอร์ไซค์
เก่ง ขับไม่สนุก
อันตราย น้องโซ่
ครับผม
คุณแม่ด้านหน้าบอกว่าไม่อยากให้ขี่มอเตอร์ไซค์หรอกอันตรายให้ขี่รถเก๋งดีแล้ว
ลูกผู้ชายพี่มันต้องเสี่ยงชีวิตกันบ้าง
กระโดดลงไป มันเสียงอย่างอื่นบ้าง